สวัสดีค่ะ ตุ้ยกำลังจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ หรือว่า smear test แล้วเดี๋ยวตุ้ยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าที่อังกฤษเขาตรวจกันแบบไหนนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นหน้าคลีนิคประจำหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะเข้าไปตรวจข้างในก่อน และก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากก่อนนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วไปได้
ตอนนี้ตุ้ยก็นั่งรอคุณหมอเรียกเข้าไปตรวจนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาข้างในก็ต้องกดกริ่งนะคะ แล้วก็เขาจะถามว่าเราใส่หน้ากากหรือเปล่า แล้วก็เรามี เอ่อไข้หรือเปล่า เรามีอุณหภูมิสูงหรือเปล่านะคะ ก่อนที่เขาจะให้เราเข้ามานั่งรอข้างใน
โอเคค่ะ ทุกคนก็ตรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยเดี๋ยว ตุ้ยต้อง ขับขับไปคุยกันไปกันเนาะเพราะว่าถ้าถ้าจอดในที่จอดรถเดี๋ยวพอดีคิวยาวนะคะ ที่จอดรถจะจะได้ให้คนอื่นจอดด้วย ตุ้ยก็ มาเร็วหน่อยนะคะ ก็มา สิบห้า นาทีก่อนเวลานะคะ ก็ได้ตรวจเร็วหน่อย ก็คนไม่เยอะนะคะ ข้างในเพราะว่าเราต้องนัดมาก่อนนะคะ การที่จะมาหาหมอที่นี่นะคะ เราต้องนัดวันเวลาก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปตรวจนะคะ เขาก็ส่งข้อความมาให้เรานะคะ ว่าเราได้เวลาตรวจแล้วนะคะ ตุ้ยก็ แล้วก็โทรมานัดหมอนะคะว่าเราจะมาตรวจวันไหนนะคะ นัดวันและเวลาก่อนนะคะ ที่จะมา ก็ตุ้ยก็ได้วันนี้นะคะ เป็นตอนเที่ยง บรรยากาศข้างหน้าก็ ทำถนนนะคะ ตอนนี้ ตอนที่เข้าไปตรวจนะคะ ข้างในคุณพยาบาลนะคะ ก็จะถามคำถามนะคะ เขาก็จะให้เหมือน confirm ชื่อเราก่อนว่าเราชื่ออะไร ถามวันเดือนปีเกิดนะคะ confirm ที่อยู่ของเรานะคะ ว่าเขาได้ตรวจถูกคนแล้วนะคะ ค่ะ แล้วเขาก็จะมีถามนะคะ ว่าเรากินยาคุมกำเนิดหรือเปล่า แล้วก็ มีปัญหาอะไรไหม มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตกขาวอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราขึ้นไปนอนบนเตียง ตุ้ยขอแนะนำนะคะว่าถ้าจะมาตรวจนะคะ ถ้าจะให้ง่ายๆนะคะ นุ่งกระโปรงมานะคะ แล้วมันก็จะไม่เสียเวลาที่ที่ว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกนะคะ ตุ้ยก็นุ่งกระโปรงมาถึงเวลาก็คือขึ้นขึ้นไปนอนบนเตียงให้คุณพยาบาลเช็คได้เลย เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไอ้ที่ที่เหมือนที่ง้างนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ที่ง้าง ช่องคลอดเข้าไปก่อนนะคะ ก็ จะรู้สึกเจ็บไหมก็ไม่เจ็บนะคะ ตอนที่ตอนที่เอาที่ง้างเข้าไปก็คือคุณคุณพยาบาลเขาเขาจะบอกว่าถ้าเราเกร็งนะคะ ถ้าเราเกร็งน่ะมันจะเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้สึกแบบผ่อนคลายนะคะ ตอนที่เอาที่ง้างเข้าไป พอเอาที่ง้างเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ คุณพยาบาลเขาก็จะเอาสำลีนะคะ เข้าไปข้างในตอนนี้จะรู้สึกเจ็บหน่อยนะคะ เหมือนเขาแบบ เขี่ยเอาเหมือนผนังมดลูกเข้าไปอ่ะตุ้ยคิดว่านะคะอ๋อแล้วก่อนแล้วตอนที่เขาถามนะคะเขาจะถามด้วยว่าเรามีประจำเดือนครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่นะคะ วันไหนนะคะ อันนี้ก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แค่นี้ที่นี่นะคะเขาจะเรียกผู้หญิงทุกคนนะคะ ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็จะตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีจนถึง หกสิบห้า ปีนะคะ คนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีถึง สี่สิบเก้า ปีเขาจะเรียกไปตรวจทุกๆ สาม ปีนะคะ แล้วก็คนอายุ ห้าสิบ นะคะ จนถึง หกสิบห้า เขาจะเรียกไปตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกๆ ห้า ปีนะคะ ตอนนี้นะคะตุ้ยก็รอผลประมาณ สาม นะคะ ประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ ก็จะได้รอผลมานะคะ เขาตรวจหาเจอเชื้อเอ่อพวก เอช ไอ พี อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเชื้อที่อันตรายนะคะ ที่อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ เขาก็จะส่งเราไปที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อไปเช็ค ค่ะ เมื่อเมื่อตอนปี สองพันสิบห้า นะคะ ตุ้ยก็ต้องเข้าไปเช็คในโรงพยาบาลนะคะ ก็เขาเจอบางอย่างนะคะ ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะ ก็ พอเข้าไปที่นั่นนะคะ เขาก็จะส่งจดหมายมาบอกเราว่าห้ามไปคนเดียว เพราะว่าถ้ามีอะไรที่อันตรายนะคะ เขาก็จะทรีทเมนต์ ตอนนั้นเลย แล้วก็เขาอาจจะต้องมีมีเหมือนว่าใส่ยาสลบเข้าไป หรือว่ายายา เหมือนยาให้มันยาชาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะต้องมีคนไปด้วย แล้วเขาก็ให้เราเตรียมพวกผ้าอนามัยไปด้วยนะคะ พอเข้าไปตรวจนะคะ เขาก็จะส่องกล้องเข้าไป คุณหมอนะคะ จะเอากล้องส่องเข้าไปเลย แต่ว่า ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ เพราะว่าพยาบาลแล้วแล้วก็คุณหมอเขาจะอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะพยายาม พูดคุยกับเราให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ คุณหมอบอกว่าตรวจเจอนะคะ แต่ว่ามันมันยังไม่ถึงขนาดว่าร้ายแรงนะคะ คุณหมอก็บอกว่า อ่ามันอาจจะหายเอง ก็เลยกลับมาบ้านนะคะ โดยที่ไม่ได้กินยาไม่ได้อะไรนะคะ บางทีนะคะเราเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรบ้างนะคะ เราคิดว่าร่างกายเราแข็งแรงแล้วนะคะ ทางที่ดีเราควรจะไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ ถ้าว่ามีโอกาสแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ